สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา เพิ่มความยาวซิปกางเกงตัวนี้นะครับกางเกงตัวนี้ปัญหาคือเอวเล็กนะครับ และสะโพกผาย แต่ซิปสั้นนะครับเวลาสวมก็จะติดสะโพกเพราะว่าซิปสั้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาเพิ่มความยาวซิปนะครับ เริ่มจากการเลาะออกนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ที่ต้องคุยกับลูกค้าก็คือรอยที่เขาฟอก ตรง ที่เราคงซิปหน้ามันยังจะเป็นรอยอยู่นะครับถ้าลูกค้ารับได้ก็ทำนะครับ ถ้าลูกค้ารับไม่ได้เราก็ทำไม่ได้นะครับเพราะเราไม่สามารถฟอกให้สีเท่ากันได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะนำไปฟอกเองก็โอเคนะครับ เราก็เลาะ ซิปแล้วก็สาบทั้งหมดออกมาเลยนะครับ ผ่าตรงขอบตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้ดึงออกมาได้นะครับ หลังจากนั้นก็เลาะสาบใหญ่สาบเล็กเลาะซิปออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ต้องเลาะให้ดูนะครับเพราะว่าจะได้ทราบว่าจะเลาะตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนงานนะครับ เลาะสาบสาบใหญ่ฝั่งซ้ายมือออกเลยนะครับ เลาะจนสุดนะครับตรงที่มีการย้ำตัวหนอนก็ระมัดระวังนิดนึงในการเลาะนะครับอาจจะทำให้ผ้า ครับเลาะออกไปจนหมดเลยนะครับ การเลาะที่มีการย้ำตัวหนอนจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ สิ่งสำคัญก็คือคัตเตอร์จะต้องคมนะครับ ถ้าคัตเตอร์ไม่คมปัญหาผ้าขาดก็อาจจะมีนะครับ เราจะต้องเลาะด้วยความระมัดระวังคัตเตอร์ต้องคมนะครับ ต่อไปก็เลาะสาบด้านขวานะครับ ตัวนี้เราจะต้องรื้อสาบออกมาเพื่อที่จะไปวางตัดสาบใหม่นะครับ ครับเลาะทั้งสาบทั้งซิปออกมาเลยนะครับตัวนี้เราจะต้อง เลาะตะเข็บคู่เป้าหน้าลงไปอีกนะครับ ให้ได้ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับซิปตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้ติดสะโพกแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าอวบ แล้วก็ใส่กางเกงที่เอวเล็กนะครับปัญหานี้เกิดแน่นอนนะครับ เลาะเป้าหน้าลงไปอีกประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็นำผ้ามาวางนะครับเพื่อที่จะตัดสาบใหม่นะครับ แล้วก็นำสาบไปวางแบบนี้เลยนะครับ ก็ขยับผ้าให้พอดีนะครับเพราะตัวนี้เดี๋ยวเราจะนำไปโพ้งนะครับ ครับเรียบร้อยครับต่อไปเราก็ วัดสักเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ วัดสาบซิปสักเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เพราะเราจะใส่ซิปเจ็ดนิ้วนะครับ ตัดออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา นำสาบตัวนี้ไปโพ้งอีกทีนะครับ ส่วนมากงานพวกนี้ผมไม่ค่อยที่จะกุ้นให้นะครับ ส่วนมากก็จะโพ้งก็จะคุยกับลูกค้านะครับ ครับ ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเราก็จะ ตัดตามสาบตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเลาะซิปออกก่อนนะครับ จะได้ง่ายนะครับ แต่สาบใหญ่ตัวนี้เราจะทำที่ประมาณแปดนิ้วนะครับ ไม่ทำเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเลาะซิปออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวาง แล้วก็ตัดตรงบริเวณโค้งนะครับ แต่ถ้าเป็นงานละเอียดละเอียดที่ลูกค้าขอให้กุ้นก็จะกุ้นนะครับ แต่ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ครับ เราก็เจียนแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะทำสาบเล็กกว่าสาบเดิมนิดนึงนะครับ เพราะสาบเดิมใหญ่มากนะครับ ติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็นำผ้าลงมาวางแบบนี้นะครับ ตัดตามรอยโค้งของสาบเดิมเลยนะครับ ต่อไปก็นำไปกุ้นนะครับ เอาขออภัยนะครับ นำไปโพ้งนะครับ จริงๆ ถ้าผ้านิ่มมากๆ เราอาจจะต้องใส่ ผ้ากาวรองด้านในอีกสักชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ แต่ผ้าตัวนี้ไม่ได้นิ่มมากถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ส่วนมากผมจะไปซื้อกางเกงมือสองที่เป็น ผ้านิ่มๆแบบนี้นะครับ ผ้าบาง ไว้สำหรับรองปะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โค้งโค้งให้เหมือนเดิมนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็ไปประกอบสาบเข้าซิปกันเลยนะครับ ครับ เราตรงนี้ไม่พอนะครับ ต้องเลาะลงไปอีกนิดนึงนะครับ ครับ พอเลาะลงมาเสร็จแล้วเราก็ทำการ เย็บสาบคืนนะครับ เย็บสาบคืนก็พยายามเย็บให้ตรงกับ รอยเดิมของเขานะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ ด้ายเย็บยีนแบบนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้าน อุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ มีขายนะครับ หลอดละประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าเป็นหลอดใหญ่ก็ประมาณ หกสิบ นะครับ แต่ผมไม่ค่อยใช้หลอดใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรา ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะครับ ถ้าซื้อหลอดใหญ่มาอาจจะมีปัญหาได้ มีปัญหาแมงสาบเล็มอะไรได้นะครับ ครับ แล้วเราก็ทับคิ้วหลบนะครับ ไปทางสาบด้านในนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็มาทับคิ้ว สาบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ การทับคิ้วสาบหน้าก็ให้ลงรอยเดิมเลยนะครับ การเย็บสาบเราจะไม่เย็บลงไปจนสุดนะครับ เราจะเหลือไว้ประมาณหนึ่งกระเบียดนะครับ การที่เราเย็บสาบซิปลงไปจนสุด จะทำให้เวลาที่เราเข้าเป้าหน้าจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ ครับ ตัดขี้ด้ายออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มติดซิปได้เลยนะครับ ซิปที่ใช้เป็น วาย เค เค นะครับ หัวล็อกอัตโนมัตินะครับ ดึงแบบนี้ไม่ไม่ไหลนะครับ การที่เราใช้ซิปที่ดีมีคุณภาพนะครับ ลูกค้าก็จะไม่ค่อยติงานเรานะครับ งานเราก็จะมีคุณภาพ ลูกค้าก็จะติดฝีมือนะครับ ติดงานที่ร้านเรานะครับ รับรองว่าลูกค้ามีไม่ขาดแน่นอนนะครับ เส้นแรกเราก็จะยึดเรียบริมซิปมานะครับ ขอบซิปจะเสมอกับขอบสาบนะครับ ขอบสาบที่เราเย็บชนกันเมื่อกี้นะครับ เย็บขอบติดลงมา ขึ้นมาถึงด้านบนสุดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เย็บเส้นที่สองนะครับ ห่างกันประมาณครึ่งตีนผีนะครับ ให้ตีนตีนผีชิดกับ ฟันซิปเลยนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เราจะโค้งซิปก่อนนะครับ ที่จะไปเข้าซิปอีกด้านหนึ่งนะครับ กางเกงที่มีทับคิ้วเป้าหน้านะครับ สามารถโค้งซิปก่อนไปเข้าซิปอีกด้านหนึ่งได้นะครับ แต่กางเกงที่ ไม่มีทับคิ้วเป้าหน้า เราจะไม่สามารถโค้งซิปก่อนที่ไปเข้าอีกด้านหนึ่งได้นะครับ ครับ โค้งซิปตามรอยเดิมลงมาเลยนะครับ คลำหาเม็ดซิปด้านล่างให้เจอนะครับ เสร็จแล้วก็โค้งลงมาเรื่อยๆนะครับ เย็บตรงลงมานะครับ รอยโค้งซิปเดิมเราไม่สามารถทำให้หายไปได้นะครับ ต้องคุยกับลูกค้าให้เข้าใจนะครับ ยกก้นซิปขึ้นข้างหนึ่งนะครับ ยกก้นซิปข้างขวาขณะที่สวมใส่กางเกงลงนะครับ หรือถ้าเวลาที่เราเย็บก็จะอยู่ด้านซ้ายของช่างนะครับ ยกก้นซิปด้านซ้ายของช่างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไปได้นะครับ ต่อไปเราก็เย็บขั้นเส้นที่สองนะครับ ขนานกันขึ้นมาเลยนะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งตีนผีนะครับ เก็บขี้ด้ายออกให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือขี้ด้ายไปถึงลูกค้านะครับ ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็ทำการเข้าซิปอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ตัดผ้าส่วนเกินตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าเหลือดีกว่าขาดนะครับ เราทำผ้าไว้เหลือ เวลาที่มันเกินเราก็สามารถเจียนทิ้งได้นะครับ แต่ถ้าผ้าขาด เวลาที่มันไม่พอนะครับ เราจะหาตรงไหนมาเติมก็ลำบากนะครับ วางริมซิปให้เสมอกับขอบบนเลยนะครับ พออีกด้านหนึ่งก็เสมอกันนะครับ เย็บลงมานะครับ ผมคิดว่าจักรคงจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ เย็บตอนนี้ไม่ดูแล้วน่าจะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวก็มาย้ำอีกทีก็ได้นะครับ เย็บลงมาก่อนนะครับ ถ้าไม่ติดยังไงเดี๋ยวก็ไปเย็บใหม่นะครับ จากที่เราปรับเป็นจากผ้ายืดแล้วไม่เย็บยีนแบบนี้นะครับ จะมีปัญหาได้อาจจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยติดดีนะครับ เพราะจากตัวนี้ใช้เข็มเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เย็บตอนนี้ เห็นไหมครับ ด้านบนไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปเย็บอีกทีนะครับ ไหลหัวซิปขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ติดนะครับ เราจะเย็บมาถึงเม็ดหยุดซิปด้านล่างนะครับ ไม่เย็บต่อลงไปจากนั้นนะครับ เย็บถึงแค่เม็ดหยุดซิปนะครับ เรียบร้อยครับ ตัดขี้ด้ายออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเย็บด้านบนอีกทีนะครับ ที่เย็บไม่ติดเมื่อกี้นะครับเย็บจนสุดเลยนะครับ ตัดขี้ด้ายออกให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้เหลือขี้ด้ายไปหาลูกค้านะครับ งานเราจะดูขี้เหร่ทันทีนะครับ ถ้ามีขี้ด้ายงานจะดูขี้เหร่แล้วลูกค้าอาจจะติงานเราได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเข้าขอบคืนนะครับ ตัดด้ายโค้งทิ้งไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะห่อสาบแล้วก็เย็บตะเข็บคืนนะครับ ควรจะห่อเสมอนะครับ ขูดขี้ด้ายออกให้หมดนะครับ ก่อนที่จะเย็บซ้ำเข้าไปนะครับ การที่เราเย็บไปแล้วแล้วมาขูดขี้ด้าย ขี้ด้ายจะไม่ออกนะครับ ขี้ด้ายจะติดแน่นไปกับผ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขูดขี้ด้ายออกให้หมดก่อนที่จะเย็บลงไปนะครับห่อสาบให้เรียบร้อยนะครับ การเย็บยีนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การห่อสาบนะครับ ถ้าห่อสาบไม่ดีงานก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ พอห่อเสร็จแล้วเราก็จะเย็บขึ้นมาตามที่เราเลาะเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ย้ำนิดนึงตัดได้นะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ เห็นตรงไหนตัดตรงนั้นนะครับ อย่ารอนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามนะครับ ว่าทำไมช่างเย็บผ้าจะต้องไว้เล็บยาวนะครับ ก็แบบนี้นะครับ บางทีเราต้องขูดขี้ด้ายที่แน่นมากๆนะครับ การที่จะใช้กรรไกรก้ามปูมาขูด บางทีก็หาไม่เจอนะครับ ทำงานคนเดียวแต่ของหายตลอดนะครับ ผมก็จะใช้เล็บขูดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับ ตัวนี้เราจะเย็บจากฝั่งหูออกมานะครับ เพื่อที่จะย้ำขึ้นไปหาตัวสาบด้านหน้าเลยนะครับ ตัวขอบนะครับ ขอบที่เขาพับหัวไว้นะครับ ครับย้ำนิดนึงนะครับ อย่าลืมย้ำนะครับ งานยีนต้องการความแน่นหนานะครับ ครับเย็บขึ้นมานะครับ เกือบสุดขอบเลยนะครับ แล้วก็ย้ำแล้วตัดได้นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จนะครับ ครับเราเย็บตีตะเข็บคู่เป้าหน้าขึ้นมาปิดซิปด้วยนะครับ รูดซิปขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ ถ้ากลัวว่าเข็มจะชนหัวซิปหักนะครับ การทับตะเข็บคู่ตัวนี้จำเป็นที่จะต้องเย็บให้แน่นนะครับ ไม่งั้นอาจจะตะเข็บแตกได้นะครับ เวลาที่ลูกค้าไปสวมใส่ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ย้ำสาบให้ติดกันนะครับ สาบด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ย้ำให้ติดกัน ตรงก้นสาบผมยังไม่ได้โค้งนะครับ เดี๋ยวไปโค้งอีกทีครับ เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จนะครับ งานเสร็จที่ได้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวโค้งซิปก็จะยาวลงมาด้านล่างนะครับ รอยโค้งซิปเดิมก็ยังเห็นชัดอยู่นะครับ แต่เราไม่สามารถทำให้จางลงได้นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ